รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลยอดเยี่ยม สาขาศิลปะ สาม มิติ ได้แก่ นายชนะพงษ์ เจ๊ล่อ กับผลงานแรงงานนอกระบบ นายกัน มหาเปาระยะ กับผลงานเทวสถาน ขยะ อวกาศ นายณัฐธัญ ชัยกิมานนท์ กับผลงานการเดินทาง นายอภิสิทธิ์ สิงห์สุริยะ กับผลงานแม่ นายวรเชษฐ์ ศรีสุบาล กับผลงานมาตุภูมิ นายวรุษ เผือกผู้ กับผลงานเขาว่ากันว่า